ถ้าผู้หญิงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงแม่บ้านธรรมดา แท้จริงแล้วคือมหาเศรษฐีที่ซ่อนตัวตนไว้ตลอดสามปี และวันที่คุณผลักไสเธอออกจากชีวิต กลับเป็นวันที่ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย คุณจะยังกล้าดูถูกเธออยู่หรือไม่ หรือจะต้องเป็นฝ่ายสั่นสะท้านเมื่อรู้ว่า คุณกำลังจะสูญเสียสิ่งล้ำค่าไปตลอดกาล สวัสดีทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวที่หลายคนอาจไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดเชียงใหม่ หญิงวัย สี่สิบห้า ปีชื่อกนิกา เธอเคยเป็นนักธุรกิจผู้มั่งคั่งมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ทำกำไรอย่างมหาศาล แต่ไม่มีใครในบ้านสามีรู้ความจริง ตลอดสามปีที่ผ่านมาเธอใช้ชีวิตในฐานะแม่บ้านธรรมดา ตื่นเช้ามาทำอาหารกวาดบ้านซักผ้าและคอยดูแลสามีที่อายุมากกว่าสิบปี เธอไม่เคยพูดถึงอดีตของตนเอง เลือกที่จะเงียบและมอบทุกสิ่งเพื่อครอบครัวใหม่ บ้านที่เธออยู่เป็นบ้านไม้สองชั้นเงียบสงบในชุมชนเล็กๆ เสียงจักจั่นดังแผ่วเบายามค่ำคืน กลิ่นสบู่จากเสื้อผ้าที่ตากไว้ริมรั้วโชยเข้ามาในครัว เธอยืนอยู่ตรงนั้นมือยังมีรอยแดงจากการซักผ้า สามีของเธอชื่อประสิทธิ์ เขามักมองเธอด้วยสายตาที่ไม่พอใจ คำพูดที่เปล่งออกมาบ่อยครั้งคือการตำหนิ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือใหญ่ เธอไม่เคยทำอะไรดีสักอย่าง เสียงของเขาแข็งกร้าว ในห้องนั่งเล่นที่มีกลิ่นฝุ่นอับเธอนั่งก้มหน้า ใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตนเอง คืนหนึ่งเขาเรียกเธอมานั่งตรงหน้า แววตาเย็นชาไม่มีความอ่อนโยนเหลืออยู่ เอกสารบนโต๊ะถูกเลื่อนมาทางเธอ เซ็นซะเราจะหย่ากัน เสียงนั้นชัดเจนราบเรียบแต่กรีดลึกเข้าไปในหัวใจ กนิกานิ่งเงียบ ปลายนิ้วสัมผัสกระดาษที่เย็นเฉียบ สายตาเธอไล่ไปตามตัวอักษรที่เต็มไปด้วยคำบังคับ ลมหายใจติดขัดร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ ความจริงที่เธอปกปิดมานานกำลังสั่นไหวในใจ เธอไม่ใช่เพียงแม่บ้านไร้ค่าอย่างที่เขาคิด แต่เขากำลังผลักไสผู้หญิงที่แท้จริงแล้วคือมหาเศรษฐีที่เคยควบคุมบริษัทใหญ่ เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังติ๊กตอก บรรยากาศในห้องหนักอึ้ง เธอกัดริมฝีปากแน่นขณะภาพอดีตความสำเร็จผุดขึ้นมาในหัว น้ำเสียงสามีดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้กดดันมากกว่าเดิม อย่าทำให้เสียเวลาเซ็นเดี๋ยวนี้ มือของกนิกาสั่น หัวใจเธอราวกับถูกบีบจนแทบแตก เธอรู้ดีว่าหากเซ็นลงไปชีวิตที่เธอทุ่มเทมาตลอดสามปีจะพังลงตรงหน้า กนิกาก้มมองปากกาที่ถูกวางไว้บนเอกสาร ดวงตาของเธอเริ่มพร่าน้ำตาเอ่อคลอแต่เธอก็พยายามกลืนมันกลับเข้าไป เสียงหัวใจดังรัวเหมือนกลองที่ถูกตีไม่หยุด เธอยกมือขึ้นช้าๆแต่กลับวางลงบนตัก เพราะแรงกดดันทำให้มือหนักเกินจะขยับ ประสิทธิ์เลิกคิ้วสบตาเธอด้วยแววรำคาญ อย่ามาทำเป็นดื้อดึงเธอไม่ใช่คนสำคัญอะไร คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่ตัดผ่านความอดทนที่เธอแบกไว้ กนิกาหายใจแรงกลิ่นฝุ่นและกลิ่นชื้นในห้องตีขึ้นจมูก เธออยากลุกหนีอยากตะโกนแต่ร่างกายกลับเหมือนถูกตรึงเอาไว้ ปลายนิ้วเธอกำแน่นกับชายผ้าถุงจนเล็บจิกลงในผิว สามีขยับเอกสารมาใกล้อีก เสียงกระดาษเสียดสีกับโต๊ะไม้ดังขึ้นชัดเจนในความเงียบ ฉันให้โอกาสแล้วเธอไม่มีค่าพอจะอยู่ในบ้านนี้อีกต่อไป เธอเงยหน้าขึ้นมองเขาตรงๆแววตาที่เธอเคยหวังว่าจะได้เจอความเมตตากลับเต็มไปด้วยความเย็นชา หัวใจของเธอสั่นไหวแต่ในขณะเดียวกันมีบางอย่างกำลังผลักดันให้เธอไม่ยอม เวลานั้นเสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้นที่มุมห้อง เสียงสั่นสะเทือนทำให้บรรยากาศที่ตึงเครียดหยุดชั่วครู่ กนิกาหันไปมองแต่ประสิทธิ์กลับเอื้อมมือไปหยิบขึ้นมาแทน เขาเหลือบดูหน้าจอชื่อที่ปรากฏคือเลขาคุณกนิกา คิ้วเขาขมวดทันทีใบหน้าฉายแววสงสัย เขากดตัดสายก่อนวางโทรศัพท์ลงแรงๆบนโต๊ะ นี่มันอะไรเขาถามเสียงแข็ง กนิกาหลบตาแต่ภายในอกเธอเริ่มเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม ความลับที่เธอซ่อนไว้กำลังจะถูกเปิดเผยโดยไม่ตั้งใจ ประสิทธิ์ก้มลงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง เลื่อนดูประวัติการโทรเห็นชื่อบุคคลสำคัญหลายรายที่เขาไม่รู้จัก สายตาเขาคมขึ้นขณะที่เธอเริ่มกัดริมฝีปากจนเลือดซึม เขาหันกลับมามองเธอ ทำไมเธอถึงมีคนเรียกว่าเลขาแล้วคนพวกนี้คือใคร เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยแต่ยังคงเต็มไปด้วยความกดดัน กนิกาสูดลมหายใจลึก ในหัวเธอเต็มไปด้วยเสียงคำสั่งเก่าของตัวเองในอดีต เสียงประชุมในห้องกระจกสูง เสียงตัดสินใจเรื่องเงินนับพันล้าน แต่วันนี้เธอกลับนั่งอยู่ตรงนี้ในฐานะแม่บ้านที่ถูกดูแคลน เธอเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์กลับมา นิ้วเธอแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว เธอเงยหน้าสบตาเขาอีกครั้ง ประสิทธิ์มีหลายเรื่องที่คุณไม่เคยรู้ ห้องเงียบลงทันที เพียงเสียงนาฬิกายังคงดังเป็นจังหวะชัดเจน เขาขยับเก้าอี้เข้ามาใกล้รอคำตอบ แต่กนิกากลับกดปุ่มล็อกเครื่องและวางไว้บนตักตนเอง สายตาของเขาเริ่มเปลี่ยนไปจากความมั่นใจเป็นความหวั่นไหวเล็กน้อย แต่เสียงของเขายังแข็ง อย่าเล่นตลกกับฉันฉันต้องการแค่ลายเซ็นของเธอไม่ใช่คำพูดกำกวม กนิกาก้มมองเอกสารอีกครั้ง ตัวหนังสือยังคงพร่ามัวเพราะน้ำตาที่เอ่อคลอ เธอรู้ดีว่าหากเซ็นเธอจะเสียทุกอย่างที่ลงทุนชีวิตไว้ แต่ถ้าไม่เซ็นความลับที่เธอเก็บมาสามปีอาจถูกเปิดเผยในทันที เธอหันมองรอบห้อง ผนังไม้เก่าที่เคยให้ความอบอุ่นบัดนี้กลับให้ความรู้สึกกดดัน กลิ่นชื้นจากพรมปูพื้นทำให้เธอแทบอาเจียน เสียงลมหายใจของประสิทธิ์ดังก้องในโสตประสาทเหมือนเสียงสัตว์รอขย่ำเหยื่อ มือเธอสั่นแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัวเพียงอย่างเดียว มันเป็นเพราะความโกรธที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจน สามีที่เธอเคยดูแลด้วยใจแท้กลับผลักไสเธออย่างไร้เมตตา เธอยกปากกาขึ้นช้าๆ สายตาของเขาจับจ้องรอให้เธอเซ็น แต่แทนที่จะวางลงบนกระดาษเธอกลับกำปากกาแน่นในมือ เสียงปลอกปากกาดังคลิกในความเงียบ กนิกาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ในแววตาไม่มีน้ำตาเหลือแต่กลับมีความแข็งกร้าวที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน คุณแน่ใจหรือว่าอยากให้ฉันเซ็น ประสิทธิ์ชะงักไปครู่หนึ่ง ใบหน้าเขาเปลี่ยนจากความมั่นใจเป็นความสับสน ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดนิ่งในวินาทีนั้น กนิกาขยับเก้าอี้เล็กน้อยเสียงไม้เสียดสีกับพื้นดังลั่น เธอวางปากกาลงบนโต๊ะด้วยแรงที่ทำให้มันกระเด้งเบาๆ ดวงตาเธอจ้องตรงไปยังชายที่เคยคิดว่าควบคุมเธอได้ทุกอย่าง ถ้าฉันเซ็นคุณอาจได้อิสระ เธอพูดเสียงเรียบแต่หนักแน่น แต่คุณกำลังจะสูญเสียมากกว่าที่คุณคิด ประสิทธิ์มองเธอไม่กระพริบตา ความเงียบหนักอึ้งปกคลุมห้องอีกครั้ง เสียงนาฬิกายังคงดังเป็นจังหวะเดียวที่เคลื่อนไหว หัวใจกนิกาเต้นแรงแต่เธอรู้แล้วว่าต้องทำอย่างไรต่อไป ประสิทธิ์ขมวดคิ้วแน่นกว่าเดิม สีหน้าที่เคยมั่นใจค่อยๆถูกแทนด้วยแววตาหวั่นไหว เขาพยายามกลบเกลื่อนด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง พูดอะไรของเธออย่ามาทำเป็นลึกลับฉันไม่กลัวหรอก กนิกาหายใจเข้าลึก เสียงลมหายใจตัวเองดังสะท้อนอยู่ในอก เธอไม่รีบร้อนเธอค่อยๆเอื้อมมือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา นิ้วเธอเลื่อนหน้าจอปลดล็อกเครื่อง รายชื่อการโทรและข้อความมากมายปรากฏต่อหน้า เธอยื่นหน้าจอให้เขาดู นี่คือคนที่คุณบอกว่าไม่รู้จัก ชื่อบริษัทการเงินใหญ่ชื่อผู้บริหารระดับชาติปรากฏเรียงรายบนหน้าจอ ประสิทธิ์เบิกตากว้างทันที เสียงในลำคอเหมือนจะติดขัดไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ กนิกาวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะอย่างใจเย็น เธอนั่งหลังตรงดวงตาคมชัดเจนกว่าที่เคย สามปีที่ผ่านมาฉันทิ้งทุกอย่างที่ฉันมีเพื่อมาดูแลคุณ น้ำเสียงเธอนุ่มแต่ทุ้มและหนักแน่นจนบรรยากาศในห้องเปลี่ยนไป เขายังคงเงียบ สายตาหลบเลี่ยงแต่ในความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ได้พูดออกมา กนิกาก้มมองเอกสารอีกครั้ง ปลายนิ้วแตะที่ชื่อของเธอบนกระดาษ หมึกพิมพ์ดำชัดเจนตัดกับแผ่นกระดาษขาวสะอาด เธอยกสายตามองเขาอีกครั้ง คุณคิดว่าคุณกำลังไล่แม่บ้านออกจากบ้าน เสียงเธอสั่นเล็กน้อยแต่ไม่ใช่เพราะกลัว เป็นเพราะแรงกดดันที่อัดแน่นอยู่ในใจมานานจนถึงเวลาที่ต้องระเบิดออกมา แต่ความจริงคือคุณกำลังผลักไสเจ้าของบริษัทที่คุณยังไม่เคยแม้แต่จะเอ่ยชื่อออกมาได้ถูกต้อง คำพูดนั้นทำให้ประสิทธิ์สะดุ้ง เขานิ่งงันมือกำที่เท้าแขนเก้าอี้แน่นจนเส้นเลือดปูด ดวงตาไหววูบแต่ปากยังคงพยายามโต้กลับ เธอโกหก เสียงเขาแข็งแต่แฝงความสั่นสะท้าน แม่บ้านที่ซักผ้าทำกับข้าวจะไปเป็นเจ้าของบริษัทอะไรได้ กนิกายกมือขึ้นเช็ดคราบน้ำตา เธอยิ้มบางๆรอยยิ้มที่ไม่ได้มีความสุขแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจที่กลับคืนมา คุณไม่เคยถามและคุณไม่เคยสนใจ เสียงในห้องเงียบลงอีกครั้ง นาฬิกายังคงเดินแต่ดูเหมือนจะดังขึ้นกว่าเดิม กนิกาลุกขึ้นยืนช้าๆ เก้าอี้ที่เธอนั่งส่งเสียงเอียดอาดก้องกังวานในบรรยากาศตึงเครียด เธอเดินไปที่ลิ้นชักไม้เล็กๆข้างห้อง มือเธอเปิดมันออกด้วยความมั่นคง เอกสารบางอย่างถูกดึงออกมาพร้อมแฟ้มที่หนาและหนัก เธอวางมันลงบนโต๊ะตรงหน้าสามี เสียงแฟ้มกระแทกโต๊ะดังหนัก ทำให้ประสิทธิ์สะดุ้งเล็กน้อย เขามองเอกสารอย่างลังเลแต่ก็ไม่เอื้อมมือไปแตะ กนิกาเอ่ยเสียงเรียบ นี่คือสัญญาและเอกสารที่ฉันเคยลงนามในฐานะประธานบริษัท เธอเปิดแฟ้มทีละหน้า ตราย่างบริษัทโลโก้ที่เขารู้จักผ่านข่าวการเงินปรากฏชัดบนกระดาษทุกแผ่น สายตาของประสิทธิ์เต็มไปด้วยความตกตะลึง เขาอ้าปากเหมือนจะพูดแต่กลับไม่มีเสียงใดออกมา ร่างกายเขาขยับเล็กน้อยเหมือนคนที่กำลังเสียสมดุล กนิกาหันกลับมามองเขา ในแววตาไม่มีร่องรอยความอ่อนแออีกต่อไป นี่คือสิ่งที่คุณไม่เคยรู้เพราะคุณไม่เคยสนใจจะรู้จักตัวตนที่แท้จริงของฉันเลย เสียงลมจากช่องหน้าต่างพัดเบาๆทำให้ผ้าม่านขยับ บรรยากาศในห้องเงียบสนิทแต่ความเงียบนั้นกลับกดดันยิ่งกว่าคำพูดใด ประสิทธิ์กระพริบตาที่หายใจแรง เขายกมือขึ้นลูบหน้าตนเอง เหมือนคนที่เพิ่งรู้ตัวว่ากำลังยืนอยู่บนพื้นที่ไม่มั่นคง กนิกาค่อยๆเก็บเอกสารเรียงใส่แฟ้ม เสียงกระดาษเสียดสีกันเบาๆก้องสะท้อนในความเงียบ เธอยกแฟ้มขึ้นกอดไว้กับอก แล้วหันกลับไปสบตาสามีอีกครั้ง คุณยังอยากให้ฉันเซ็นอยู่หรือเปล่า คำถามนั้นแขวนอยู่ในอากาศ ไม่มีคำตอบ เพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงของทั้งสองคนที่ดังก้องอยู่ในห้องไม้เก่าแห่งนั้น ประสิทธิ์ตัวแข็งทื่อ ดวงตาไหวระริกเหมือนคนที่ไม่มั่นใจในสิ่งที่เคยคิดแน่วแน่ เขาหลบสายตาไม่กล้ามองตรงไปที่เอกสารในมือของภรรยา เสียงกลืนน้ำลายของเขาดังชัดในบรรยากาศที่เงียบงัน กนิกายังคงยืนอยู่ตรงนั้น แฟ้มหนาแนบชิดกับอกเธอไม่ก้าวถอย เธอเพียงเฝ้ามองใบหน้าของชายที่ตนเองดูแลมาตลอดสามปี ในแววตาของเขาเธอเห็นความกลัวปนความสับสนที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันถามอีกครั้ง เธอพูดช้าและชัด คุณยังอยากให้ฉันเซ็นอยู่หรือเปล่า เสียงนาฬิกาเดินไปหนึ่งจังหวะก่อนที่เขาจะถอนหายใจแรง นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ เขาเอ่ยออกมา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความไม่เชื่อแต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธสิ่งที่เห็นตรงหน้า กนิกาวางแฟ้มลงบนโต๊ะ มือเธอผลักเอกสารหย่าที่เขาเตรียมมาออกไปด้านข้าง กระดาษบางนั้นลื่นไถลไปตกพื้นเสียงกระแทกแผ่วๆ แต่กลับก้องในใจเขาอย่างหนัก เธอนั่งลงช้าๆกลับไปที่เก้าอี้ตัวเดิม สายตายังคงจ้องเขาโดยไม่หลบ สามปีฉันทำกับข้าวซักผ้ากวาดบ้านดูแลคุณเวลาเจ็บป่วย เสียงเธอมั่นคงแต่คุณไม่เคยถามเลยว่าฉันเป็นใครมาจากไหน ประสิทธิ์กัดฟันแน่น มือกำไว้บนโต๊ะจนเส้นเลือดที่หลังมือโป่งชัด เพราะฉันเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เขาตอบเสียงแหบ ผู้หญิงที่แต่งตัวเรียบง่ายอยู่บ้านทำงานบ้านทุกวันใครจะไปคิดว่าเธอคือแบบนี้ กนิกาเอียงหน้ามองเขา คุณไม่เคยอยากคิดไม่เคยอยากรู้คุณเลือกเชื่อในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเหนือกว่า เขาเงียบไปอีกครั้ง ห้องทั้งห้องเหมือนปิดกั้นทุกเสียงภายนอก มีเพียงความเงียบที่ถ่วงให้บรรยากาศหนักขึ้นทุกวินาที กนิกาก้มลงหยิบกระดาษหย่าที่ตกพื้นขึ้นมา เธอมองมันด้วยแววตาเย็นชา คุณบังคับให้ฉันเซ็นเพราะคิดว่าฉันไม่มีทางเลือก เธอวางกระดาษลงบนโต๊ะตรงหน้า เสียงกระแทกเบาๆแต่แฝงด้วยความหนักแน่น แต่ความจริงคือฉันต่างหากที่มีสิทธิ์เลือก ประสิทธิ์หันมองเธอทันที ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจปนตระหนก เธอกำลังขู่ฉันงั้นหรือ กนิกาส่ายหน้าเบาๆ ฉันไม่จำเป็นต้องขู่ฉันพูดความจริง เขาลุกขึ้นยืนเดินวนไปมาสองสามก้าว เสียงเท้ากระทบพื้นไม้ดังเป็นจังหวะสั้นๆ ร่างกายเขาเหมือนถูกกักขังด้วยความโกรธและความกลัวในเวลาเดียวกัน กนิกายังคงนั่งนิ่ง เธอรู้ว่าช่วงเวลานี้กำลังพลิกชีวิตของเขา ชายที่เคยมั่นใจว่ามีอำนาจเหนือเธอกลับเริ่มไร้ที่ยืนในห้องที่เขาเรียกว่าบ้าน ถ้าฉันไม่อยากอยู่ต่อ เธอพูดเสียงเรียบ ฉันมีที่ไปเสมอ เขาหยุดเดินทันที คำพูดนั้นเหมือนแรงผลักที่ทำให้เขาสะดุด เขาหันมามองเธอแววตาเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่กล้าเอ่ยออกมา กนิกายกมือหยิบถุงผ้าเล็กๆที่เธอวางไว้ข้างเก้าอี้ เธอเปิดมันออกหยิบสมุดเช็คเก่าเล่มหนึ่งขึ้นมา ปกหนังสีน้ำเงินเข้มมีรอยขีดข่วนจากการใช้งานนับไม่ถ้วน เธอวางมันลงบนโต๊ะตรงหน้าสามี นี่คือสิ่งที่ฉันพยายามซ่อนเพื่อจะได้ใช้ชีวิตเรียบง่าย เธอพูดพลางเปิดหน้าสมุดให้เห็นตัวเลขที่บันทึกไว้ ยอดเงินมหาศาลปรากฏตรงหน้า ประสิทธิ์ชะโงกหน้าเข้าไปมอง ดวงตาเบิกกว้างอีกครั้งร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกตรึงไว้ เขายกมือขึ้นแต่ชะงักกลางอากาศไม่กล้าแตะ กนิกาปิดสมุดเช็คลงเสียงดัง เธอลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ฉันไม่อยากใช้สิ่งเหล่านี้พิสูจน์อะไรทั้งนั้น เสียงเธอนุ่มแต่หนักแน่น แต่วันนี้คุณทำให้ฉันต้องเปิดมันออกมา ประสิทธิ์ถอยหลังเล็กน้อย แววตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ริมฝีปากขยับเหมือนอยากพูดแต่กลับไร้เสียง กนิกาก้าวเข้าใกล้เขา เธอหยุดเพียงก้าวเดียวตรงหน้า สายตาคมชัดของเธอจ้องตรงเข้าสู่ดวงตาเขา คุณยังคิดว่าฉันเป็นแม่บ้านที่ไม่มีค่าอยู่หรือเปล่า เสียงคำถามนั้นก้องสะท้อนในหัวเขา เขาหลับตาแน่นสูดลมหายใจยาว เมื่อเปิดตาขึ้นอีกครั้งใบหน้าเต็มไปด้วยความสิ้นหวังที่ปิดไม่มิด กนิกายังคงยืนอยู่ตรงนั้น ร่างกายเธอตรงและมั่นคง สามปีที่เธอเงียบและยอมรับการถูกดูถูก ทั้งหมดกลับเปลี่ยนไปในค่ำคืนนี้ บรรยากาศในห้องไม้เงียบสงัด เพียงเสียงนาฬิกายังคงเดินไปข้างหน้า และทุกวินาทีที่ผ่านไปก็เหมือนกำลังดึงทั้งคู่เข้าสู่จุดที่ไม่อาจย้อนกลับได้ ประสิทธิ์ยืนนิ่งเหมือนถูกตัดกำลังจากข้างใน แววตาเขาที่เคยแข็งกร้าวบัดนี้เต็มไปด้วยความลังเล ริมฝีปากสั่นเล็กน้อยราวกับกำลังหาคำพูดแต่ไม่อาจเปล่งออกมา กนิกายังคงยืนตรงหน้าเขา หัวใจเธอเต้นแรงแต่ก้าวเท้าและสายตากลับมั่นคง เธอมองชายคนที่เธอเคยเชื่อว่าจะเป็นที่พึ่ง แต่วันนี้เธอกลับเห็นเพียงเงาของคนที่ไม่เคยรู้จักคุณค่าของเธอ เงียบทำไม เสียงเธอถามเบาๆแต่ก้องชัด นี่คือสิ่งที่คุณอยากได้หรือไม่การไล่ผู้หญิงที่ดูแลคุณทุกวันออกไปทั้งที่คุณไม่เคยรู้เลยว่าเธอคือใคร ประสิทธิ์ขยับตัวเล็กน้อย เขายกมือขึ้นลูบหน้าผากเหงื่อเริ่มผุดตามไรผม ฉัน ฉันไม่เคยคิดว่าจะ เสียงเขาขาดหายกลางคัน ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยอำนาจกลับสั่นคลอนอย่างเห็นได้ชัด กนิกาสูดลมหายใจลึก เธอเอื้อมมือไปหยิบเอกสารหย่าที่เขาเคยยื่นให้ เธอถือมันขึ้นมามองอีกครั้งตัวอักษรที่พิมพ์เรียงรายตรงหน้าไม่ต่างอะไรจากเครื่องมือที่เขาใช้ตัดเธอออกไปจากชีวิต เธอฉีกเอกสารนั้นออกเป็นสองท่อนด้วยมือที่มั่นคง เสียงกระดาษขาดดังกรอบแกรบก้องสะท้อนในห้องไม้ เศษกระดาษตกลงบนพื้นเก่าๆทีละชิ้นราวกับเป็นหลักฐานของการสิ้นสุดอำนาจของเขา ประสิทธิ์เบิกตากว้างรีบก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว กนิกาเธอกำลังทำอะไร เสียงเขาเต็มไปด้วยความตกใจ แต่เธอไม่ตอบเธอเพียงฉีกกระดาษในมือออกเป็นชิ้นเล็กลงอีก ปล่อยให้มันร่วงหล่นกระจัดกระจายเต็มพื้น จนเหลือเพียงเศษขาวเล็กๆที่ไร้ค่าไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขาอีกครั้ง นี่คือคำตอบ เสียงเธอหนักแน่นจนบรรยากาศรอบตัวเงียบสงัด ประสิทธิ์ยืนนิ่งเหมือนถูกตอกตรึง เขามองเศษกระดาษบนพื้นแล้วเงยหน้ามองผู้หญิงตรงหน้า คนที่เขาเคยคิดว่าไม่มีค่ากลับกลายเป็นคนที่เขาไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไป กนิกาวางสมุดเช็คกลับลงในถุงผ้า เธอรูดปิดปากถุงเรียบร้อยก่อนยกมันขึ้นพาดบ่า เสียงเนื้อผ้าสีกันเบาๆแต่กลับดังชัดในหูของเขา เหมือนเสียงประกาศว่าเธอพร้อมจะก้าวออกไปจากที่นี่ทุกเมื่อ ตั้งแต่วันนี้ไปฉันไม่จำเป็นต้องทนฟังคำดูถูกของคุณอีกแล้ว เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายแต่ทุกคำเหมือนค้อนที่ทุบลงกลางอกประสิทธิ์ เขายกมือขึ้นราวกับอยากคว้าเธอไว้แต่กลับหยุดกลางอากาศ ความกลัวและความเสียใจปะทะกันในใจจนทำให้เขาไม่กล้าก้าวต่อ กนิกาหมุนตัวไปทางประตู แสงไฟสลัวจากโถงด้านนอกส่องเข้ามาทำให้เงาของเธอยาวทอดบนพื้นไม้ เสียงฝีเท้าเธอหนักแน่นชัดเจนและมั่นคงกว่าทุกก้าวที่เคยเดินในบ้านหลังนี้ ประสิทธิ์ยืนนิ่งมองเธอจากด้านหลัง หัวใจเขาเต้นรัวอย่างบังคับไม่ได้ เขาไม่เคยรู้สึกกลัวการสูญเสียเท่านี้มาก่อน แต่ทุกสิ่งกำลังเกิดขึ้นตรงหน้า โดยที่เขาไม่อาจหยุดมันได้ กนิกา เสียงเขาเรียกออกมาในที่สุด สั้นกระชับและเต็มไปด้วยความสั่นไหว เธอหยุดก้าวแต่ไม่หันกลับมา ความเงียบแผ่คลุมห้องอีกครั้ง จนเสียงนาฬิกาแขวนบนผนังชัดเจนกว่าที่เคย เขาเอ่ยต่อ อย่าไป คำพูดนั้นหลุดออกมาเหมือนการวิงวอน ไม่ใช่คำสั่งไม่ใช่การบังคับ แต่เป็นเสียงของคนที่เพิ่งรู้ว่าตนเองกำลังจะเสียบางสิ่งที่ไม่อาจได้คืน กนิกายังคงยืนนิ่ง หัวใจเธอเต้นแรง ในหูยังได้ยินเสียงเขาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่เธอไม่ขยับไม่ตอบกลับ เธอเพียงยกมือขึ้นจับสายถุงผ้าที่พาดบ่าให้มั่น และยืนรอให้เขาเผชิญหน้ากับความจริงที่เพิ่งมาถึงอย่างเต็มตัว กนิกายืนนิ่งอยู่หน้าประตู แสงไฟสลัวจากโถงทางเดินทอดเงาของเธอยาวไปตามพื้นไม้ เบื้องหลังยังคงเป็นเสียงของประสิทธิ์ที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง อย่าไปฉันขอโทษ คำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอสะเทือนเล็กน้อย เพราะสามปีที่ผ่านมาเธอเฝ้ารอเพียงคำพูดนี้ แต่เมื่อได้ยินจริงๆเธอกลับไม่รู้สึกยินดีอีกต่อไป กนิกาหันกลับมาช้าๆ สายตาของเธอนิ่งสงบไม่สั่นไหว คุณเพิ่งรู้คุณค่าของฉันตอนที่กำลังจะเสียมันไป เธอพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่ชัดเจน ประสิทธิ์ยืนนิ่งน้ำตาคลอที่หางตา มือที่เคยกำแน่นกลับค่อยๆอ่อนแรงลง เขามองผู้หญิงตรงหน้าที่เขาเคยดูหมิ่น แต่บัดนี้กลับยืนอยู่สูงกว่าที่เขาจะเอื้อมถึง กนิกาก้าวเข้าไปใกล้โต๊ะอีกครั้ง เธอหยิบแฟ้มเอกสารของตนเองขึ้นมากอดไว้กับอก แล้วหันไปทางเขาเป็นครั้งสุดท้าย ฉันไม่ต้องการบ้านหลังใหญ่ ไม่ต้องการคำชมเชยมากมาย สิ่งเดียวที่ฉันต้องการคือความเคารพแต่คุณไม่เคยให้ คำพูดนั้นคือจุดปิดท้ายของความอดทนทั้งหมด เธอเดินออกจากห้องไปช้าๆ เสียงบานประตูไม้ที่เปิดออกดังแผ่ว แต่กลับหนักแน่นในใจประสิทธิ์ เขาได้แต่มองเงาหลังของเธอหายลับไปในความเงียบ ภายในห้องยังคงมีเพียงเศษกระดาษหย่าที่ฉีกกระจัดกระจาย และชายคนหนึ่งที่เพิ่งรู้ว่าตนเองสูญเสียสิ่งล้ำค่าไปตลอดกาล กนิกาก้าวออกไปสู่โลกภายนอก อากาศยามค่ำคืนเย็นสบายลมพัดแผ่วเบา เธอสูดลมหายใจลึกรู้สึกเหมือนปลดปล่อยพันธนาการที่กดทับมานาน หัวใจที่เคยแบกความเจ็บปวดไว้กลับเบาสบาย เธอยิ้มเล็กน้อยกับตัวเอง เพราะรู้แล้วว่าการเลือกเดินออกมาในวันนี้ คือการกลับมาหาตัวตนที่แท้จริงของเธอ เรื่องราวของกนิกาจบลงตรงนี้ แต่สำหรับเธอนี่คือการเริ่มต้นใหม่ที่งดงามที่สุด ถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกความรู้สึกและแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเข้มข้นและทรงพลังแบบนี้อีกครั้งในอนาคต